อนเกมนะครับเชลซีเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนนะครับสำหรับเชลซีนะครับและถ้าสมมติเชลซีอยากไปลุ้นแชมป์หรือว่าเป็นม้ามืดเต็มตัวจริงๆแล้วเนี่ยนัดนี้นะครับแน่นอนว่าต้องชนะให้ได้นะครับกับการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มตกนะฮะซึ่ง เราจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็คืนนี้นะครับตีสองนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมนะครับมาดู key stat กันบ้างนะครับก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีนะครับ Head to Head เนี่ยเชลซีไม่แพ้ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วแปดนัดติดต่อกันนะครับแบ่งเป็นชนะสี่เสมอสี่ครั้งสุดท้ายที่แพ้คือตุลาคมหนึ่งเก้าสามแปดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ชนะเกมเหย้าในลีกกับเชลซีห้านัดหลังสุดนะครับแบ่งเป็นสามเสมอนะแล้วก็แพ้เป็นสองนะฮะที่น่าสนใจก็คือชัยชนะพรีเมียร์ลีกของเบรนท์ฟอร์ดทั้งหมดเหนือเชลซีสามครั้งมันจะเกิดขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเร็วที่สุดในฤดูกาลเลยนะเท่าที่เคยเจอมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเจอกันก่อนกลางเดือนตุลาคม สิบจากสิบเอ็ดประตู ที่เบรนท์ฟอร์ดยิงใส่เชลซีในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาจากครึ่งหลังทั้งหมดนะครับ Head to Head ทุกรายการนะครับแข่งยี่สิบสามเชลซีชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปห้าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะแค่เจ็ดนะฮะ สกอร์ขาดสุดเนี่ยเชลซีชนะ สี่ศูนย์ นะครับในเกม เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม และก็ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะฮะส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะ สี่หนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะ สถิติที่สนามเบรนท์ฟอร์ดนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยตุลา สองพันยี่สิบเอ็ด เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแพ้ให้เชลซีนะครับโอ้โหเกมวันนั้นเนี่ยเบนชิเวลยิงนะแล้วก็มีธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด เบรนท์ฟอร์ดแพ้เชลซี สองศูนย์ ในเกมคาราบาวครับ ตุลา สองพันยี่สิบสอง เสมอ ศูนย์ศูนย์ มีนา สองพันยี่สิบสี่ เสมอ สองสอง นะครับมีแจ็คสันยิงแล้วก็ดีซซี่เป็นคนโหม่งถ้าจะไม่ผิดนะในวันนั้นแล้วก็มีเมษานะครับอันนั้นเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ มาดูเชลซี stat กันบ้างนะครับ ของเชลซีเนี่ยหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่แพ้ในลีกนะครับร่วมกับคริสตัลพาเลซ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับรวมกับทีมเราก็เป็นสามทีมนะฮะสิบเก้าเกมหลังทุกรายการเนี่ยเชลซีชนะไปสิบหกเสมอหนึ่งแพ้สองพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะเจ็ดจากเก้าเกมหลังสุดนะครับ ลุ้นชนะเกมเยือนลีกสามนัดติดตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วสี่เกมแรกของฤดูกาลนี้คือลอนดอนดาร์บี้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลลีกต่อจากพาเลซ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะ เชลซีสามารถรักษาคลีนชีทได้เก้าจากสิบห้าเกมหลังสุดในลีกก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงเวลานี้ เชลซีสามารถเก็บแต้มในลอนดอนดาร์บี้มากที่สุดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับแบ่งเป็นยี่สิบเก้าแต้มชนะแปดเสมอห้าแพ้แค่สอง ชอเปโดตอนนี้เนี่ยยิงไปห้าประตูจากห้าเกมแรกทุกรายการนะครับต่อจากเดียโกคอตตาแชมมี่อาบราฮัมและอัมเรโอโมราตานะฮะ ส่วนเอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยมีส่วนร่วมกับสิบสี่ประตูจากสิบแปดเกมหลังสุดนะครับแบ่งเป็นห้าประตูกับเก้าแอสซิสต์นะ ไกเซโดตัดบอลแย่งบอลมากที่สุดในสัปดาห์ก่อนนะครับแบ่งเป็น สิบเอ็ด ครั้งและสามารถดักบอลไป ห้า ครั้งนะครับ โตซินอาดาบิโอโยเนี่ยชนะลูกกลางอากาศมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์เดียวกันด้วยส่วนเอสเซวาวิลเลียนทำสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งสูงสุดเป็นอันดับสองของลีกแม้จะเล่นเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนาทีหรือว่า ทำเป็นเลี้ยงผ่าน สิบแปด ครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยเอสเซวานะกลายเป็นนักเตะเชลซีที่อายุน้อยที่สุดที่เลี้ยงผ่านได้ เก้า ครั้งในเกมเดียวนะครับโอ้โหเถื่อนมากนะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ด stat นะครับอ่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะจบอันดับสิบในพรีเมียร์ลีกมีห้าสิบหกคะแนนดีกว่าซีซั่นก่อน สิบเจ็ด คะแนน เบรนท์ฟอร์ดสามารถยิงมากที่สุดในบ้านในลีกซีซั่นก่อนนะครับแบ่งเป็น เจ็ดสิบห้า ประตูนะครับ ฟอร์มเหย้าสี่เกมหลังสุดนะครับชนะสามแพ้หนึ่งยิงได้เพียงแค่สิบเอ็ดประตูฤดูกาลนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเริ่มได้ไม่ค่อยดีนะแพ้สองจากสามเกมแรก ดาร์บี้ลอนดอนในบ้านเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดชนะไปหนึ่งนะครับก็คือชนะพาเลซแล้วก็เสมอสองแพ้สาม อีกอร์ติอาโกนะเป็นดาวยิงนำสองประตูและกดดันคู่แข่งพาสมากที่สุดในลีกนะครับ เอสนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถ้าเป็นแมตช์กระชับมิตรนะเสมอกับบัก สองสอง แพ้นอตติ้ง หนึ่งสาม ชนะเอสซัน หนึ่งศูนย์ ชนะบอร์นมัธในลีกครับ สองศูนย์ และแพ้น้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสองกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตอนนี้เป็นคีธแอตวูดนะครับไม่เคยคุมทีมกับการที่เจอเชลซีมาก่อนนะครับ ส่วนสมัยเป็นนักเตะนะครับโอ้โหกุนซือคีธแอตวูดเนี่ยเป็นนักเตะแบ็กเบิร์นเวสต์บอมนะครับก็เจอไป ห้าครั้งนะสำหรับเจอเชลซีนะครับแบ่งเป็นชนะหนึ่งแพ้ไปสามนะฮะ นี่คือสมัยเป็นนักเตะนะครับโหละเอียดจริงๆนะครับ มาดูกันที่ก่อนเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับจากสิ่งที่เอนโซมาเรสกาแถลงนะครับอันนี้คือสรุปมาแล้วเข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับ อัปเดตนะครับโคพาเมอร์ตอนนี้เนี่ยเจ็บจากตอนวอร์มเกมชนะเวสต์แฮมนะครับสามารถกลับมาได้แล้วนะครับดูจาก รูปภาพฝึกซ้อมนะครับแต่โคพาเมอร์เนี่ยไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษนะครับฟื้นฟูอยู่ที่แคมป์คอปแฮมสองสัปดาห์นะครับ เมื่อวานเนี่ยซ้อมได้บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่เต็ม session ส่วนวันนี้ก่อนเจอเบรนท์ฟอร์ดก็อย่างที่บอกไปว่า ได้ซ้อมแล้วนะครับ ส่วนนี้เลียมดีแลบก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเจ็บ hamstring นะครับโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่สิบสี่นะครับสำหรับสองสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมาเรสกาก็ยืนยันว่าเจ้าตัวพักราวๆ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกำลังได้โอกาสเรื่อยๆนะฮะ ส่วนกลุ่มนักเตะจากทีมชาตินะครับมีสามแข้งบราซิลนะครับน่าจะเป็นเอสเซบา ชูอาเปโดและอาจรวมเนโตที่ เล่นให้กับโปรตุเกสนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งสามคนเพิ่งกลับมาจากเกมคัดบอลโลกที่โบลิเวียนะครับ ตอนนี้เนี่ยทำได้แค่ฟื้นฟูร่างกายนะครับแต่ยังไม่ได้ซ้อมเต็มนะมาเรสกาอันนี้คือต้องบอกก่อน ที่มาเรสกาให้สัมภาษณ์เนี่ยคือสัมภาษณ์เมื่อวานนะซึ่งวันนี้ก็เห็นว่ามีรูปแล้วนะครับส่วนมาเซตไกเซโดนะครับกลับจากทีมชาติเอกวาดอร์เมื่อคืนตอนนี้เนี่ยได้ซ้อมที่เรียบร้อยนะถ้าอิงจากปัจจุบันที่ผมเห็นรูปนะเออ ส่วนมาเรสกาก็บอกชัดว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหมดที่สามแข้งที่บอกไปนะครับคือเครื่องหมายคำถามเพราะสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์จากการเดินทางอาจจะเหนื่อยล้าและสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปรผันสูงนะครับ สรุปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยพาลเมอร์อาจจะมีภาพฝึกซ้อมแต่ว่าเช็คฟิตจนนาทีสุดท้ายนะครับเลียมนี่แหลบก็เหมือนกันเจ็บยาวนะครับ ส่วนทั้งแข้งบราซิเลียนนะครับกับไกเซโดเนี่ยก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่ก็อาจยังไม่เต็มร้อยนะครับที่เหลือนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยอยู่ในแผนการปกติรวมถึงนักเตะใหม่ด้วยนะครับแต่ต้องรอดูว่า มาเรสกาเนี่ยจะ rotation นักเตะอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันที่มาเรสกานะครับโอ้โหพูดถึงแผนนะครับว่าเราเนี่ยต้องโจมตีและป้องกันในฐานะทีมนะครับ เอนโซ มาเรสกานะครับย้ำเลยนะว่าความสำเร็จของทีมตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากนักเตะคนใดคนหนึ่งเลย แต่เป็นเพราะการทำงานร่วมกันทั้งทีมทั้งในเรื่องของเกมรุกและเกมรับซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยเชลซีของเราเนี่ยกลายเป็นทีมที่สมดุลและแข็งแกร่งที่สุดในทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีก ความสมดุลที่ลงตัวเนี่ยปัจจุบันนะเชลซีนะครับมีค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expected Goal Difference เนี่ยดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับคิดเป็นบวก สี่จุดหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงคุณภาพทั้งเรื่องของเกมรุกและเกมรับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่เกมรับเหนียวแน่นกว่าเชลซีนะครับซึ่งทีมเราเนี่ยเสียเพียง แปด ประตูจาก สิบห้า นัดในลีกหลังสุดสามารถเก็บได้ถึง เก้า คลีนชีทนะครับ ส่วนในเรื่องของเกมรุกเนี่ยทีมก็มีพลังการโจมตีที่อันตรายนะครับทีมเราเนี่ยยิงรวม เจ็ด ประตูในนัดชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกบวกกับสโมสรโลกนะครับ ปรัชญาของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยมาเรสกาก็อธิบายว่าความแข็งแกร่งนั้นเกิดจากการเล่นเป็นหนึ่งเดียว มาเรสกาบอกว่าเราจะโจมตีได้ดีถ้าเราเริ่มสร้างเกมจากกองหลังอย่างถูกต้องก็คือง่ายขึ้นเกมจากกองหลังนั่นแหละ และเราจะสามารถป้องกันได้ดีด้วยถ้าแนวรุกกดดันคู่แข่งอย่างมีระบบนะครับก็คือเพจแดนบนนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องของกองหลังหรือกองหน้าแต่มันคือเรื่องของทั้งทีมนะครับก็มุมมองมองทั้งเรื่องของเกมรุกเกมรับนะครับความสมดุลอ่าประมาณนี้ส่วนการสร้างเกมนะครับใช้กองหลังอย่างโตซินโคบิลที่เจ็บไปแล้วก็ชาลูบาโฟฟาน่าในการเปิดทางสู่การโจมตีส่วนการป้องกันเนี่ยปรัชญาของมาเรสกาก็คือเริ่มจากการ pressing ของแนวรุกอย่างเลมเดเลบที่เพิ่งเจ็บไปอ่ามีชูอัลเปโดโคพาเมอร์เปโดเนโตนะฮะ ส่วนเรื่องของพัฒนาการของนักเตะเนี่ยมาเรสกาก็เน้นว่าการพัฒนาตัวนักเตะเท่ากับการพัฒนาทีมด้วย เขายกตัวอย่างนักเตะที่พัฒนาการชัดเจนตั้งแต่เข้ามารับงานนะครับเช่นมาร์โก กูริยาอ่ะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตั้งแต่มาเรสกา เอ่อมาคุมนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคือใช้คูคูริยาเล่น invert เนี่ย สามารถเล่นได้ดีและพัฒนาอย่างตาเห็นมากๆนะครับแล้วก็มีเอนโซอ่ะยิงประตูมากขึ้นมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นหลังจากที่จับไปเล่นสูงอ่ามีมาเซกาเซโดอ่าตัดเกมดีขึ้นมีระบายโคบิลขึ้นเกมได้ดีขึ้นนะครับ มาเรสกาบอกว่าตอนผมมาถึงสถานการณ์ของพวกเขาแตกต่างไปจากวันนี้มากทุกอย่างเปลี่ยนเพราะความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ของนักเตะและเราเพียงแค่ให้เครื่องมือเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยพวกเขาคือคนที่ลงไปทำในสนามจริงๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขานะยังบอกว่าทีมเนี่ยสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกโดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มโครงสร้างและไอเดียใหม่ๆให้กับทีมให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ส่วนการมองไปข้างหน้าเนี่ย เชลซีนะเจอกับศึกที่หนักต่อเนื่อง โดยเกมถัดไปเนี่ยคือการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอ่ะที่เราก็รู้กันดีนะครับทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดันในบ้านนะครับ ซึ่งมาเรสกาก็บอกว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันไม่เคยง่ายสองนัดที่เจอเมื่อปีที่แล้วมันก็ยากมากอยู่แล้วและผมคาดว่าครั้งนี้ก็เช่นกันนี่คือสิ่งที่ทำให้พรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกทุกเกมคือความท้าทายนะครับ สรุปจึงตรงเลยมาเรสกาก็คือมันแสดงให้เห็นพูดถึงแบบแสดงให้เห็นว่าเชลซีในยุคของมาเรสกาเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเพราะสตาร์ดังแต่เป็นเพราะการรวมกันของพลังทั้งทีมทั้งเรื่องของเกมรุกเกมรับและก็ยังมองว่าสามารถยกระดับได้อีกในอนาคตนะครับ นี่คือเรื่องของมาเรสกานะครับ อ่าแล้วก็มีมาเรสกานะครับพูดถึงนักเตะใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกานาโชบัวนาโนเต้รวมถึงเอนโซนะครับที่กลับมาจากทีมชาติ หนึ่งในประโยชน์ของช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับของมาเรสกาเนี่ยคือการได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับอาเรโดกานาโชนะครับที่เพิ่งย้ายมาเชลซีนะครับโดยมาเรสกาเนี่ยเปิดเผยถึงความประทับใจแรกต่อกานาโชและการปรับตัวของเขา ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ กานาโชนะครับกำลังเร่งสร้างความฟิตมาเรสกาอธิบายบอกว่ากานาโชตอนนี้เนี่ยยังไม่ฟิตเต็มร้อยตอนย้ายมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักที่คอปแฮม มาเรสกาบอกว่าเขากำลังทำงานได้ดีแน่นอนว่าเขาจำเป็นต้องเร่งเรียกความฟิตเพราะมันไม่ได้มาที่นี่เพราะความสมบูรณ์ก็คือง่ายไม่ได้ฟิตทั้งหมดอ่า แต่เขาเนี่ยกำลังทำงานได้ดีและหวังว่าอีกไม่นานเราจะสามารถให้เขานั้นมีโอกาสลงสนามได้นะครับเป็นอันที่แน่ชัดนะว่าเกมนี้เนี่ยกานาโชคงจะต้องนั่งสำรองไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของโบนาโนเต้นะครับแข้งอาร์เจนตินาอีกหนึ่งคนในทีมที่เรานั้นยืมตัวมานะครับ อ่ามาริสกาบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีผมรู้จักเขาเพราะเขาเคยอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมก็เคยอยู่ที่นั่นและมีคนรู้จักที่ติดตามเขาอยู่เขาเป็นนักเตะที่สามารถช่วยเราได้เรามีหลายการแข่งขันนะหลายนัดให้เล่นและแน่นอนว่าเขาจะได้ลงสนามแน่ๆนะครับก็คือเอาง่ายๆตอนนี้นะ เอ่อทั้งโบนาโนเต้และกานาโชนะครับมีโอกาสได้ลงสนามนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหนนะครับส่วนพูดถึงเอนโซนะครับอีกหนึ่งอาร์เจนตินาเนี่ย ก็คือตัวหลักที่พัฒนาไม่หยุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอนโซนะครับโอ้โหโชว์ฟอร์มร้อนแรงนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มในสนาม จะไม่ดีเพียงแต่ว่าเรื่องของการทำประตูกับการมีส่วนร่วมเนี่ยถือว่าทำได้เกินมาตรฐานมากๆนะครับเออฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวทำไปแล้วสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับสถิติย้อนหลังสิบแปดนัดหลังสุดทุกรายการเนี่ย มีส่วนร่วมกับประตูถึงสิบสี่ลูกยิงห้าแอสซิสต์เก้านะครับ มาเรสกาก็ชี้ว่าช่วงแรกที่เขามาเชลซีเนี่ยเอนโซยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่ตอน ที่ตนเองเข้ามารับงานใหม่ๆเนี่ยเขาก็ต้องเรียนรู้ระบบอีกครั้งแต่ตอนนี้แข้งวัยยี่สิบสี่ปี กำลังอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับฟอร์มสูงสุดนะครับโอ้โห แม่มาเรสกาบอกว่า เอนโซเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาอาจมีปัญหาตอนต้นฤดูกาลที่แล้วในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อถึงจุดที่เขาเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์แล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมมาก ผมมองว่าเขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่เชิงรุกมากกว่าและตัวเลขก็ยืนหยัดสิ่งนั้นทั้งจำนวนประตูและแอสซิสต์และหวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานนี้ต่อไปได้นะครับโอ้โห ก็คือเอาตรงอ่ะตำแหน่งแรกที่เอนโซมานะครับที่ไม่ใช่ยุคมาเรสกายืนต่ำนะครับคอยขึ้นบอล พอมาเรสกามาคุมเนี่ยจับเอนโซไปยืน เอ่อเขาเรียกอะไรพยายามไปยืนข้างบนมากขึ้นนะครับพยายามแบบให้มีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นซึ่งมันก็เริ่มเห็นผลเริ่มผลิดอกออกผลนะครับนี่คือเรื่องของมาเรสกาที่ พูดถึงทั้งหมดทั้งมวลกับแข้ง เอ่อสามอาร์เจนไตน์นะครับ มาดู รีวิวดีกว่านะครับโอ้โหคาดการณ์จาก WhoScored นะครับ มาดีกันเบรนท์ฟอร์ดกันดีกว่านะครับ WhoScored เนี่ยให้เบรนท์ฟอร์ดคาดการณ์น่าจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เอ่อมีเคเลเฮอร์นะครับแล้วเฝ้าเสานะแล้วก็มีลูอิสพอตเตอร์เบริกคอลลินคาโยเดเฮนเดอร์สันยาโมริอุกชาเดดัมกาดวาตาร่าติอาโกนะครับคนที่น่ากลัวที่สุดในเบรนท์ฟอร์ดนะผมมองว่าน่าจะเป็นติอาโกนะครับติอาโกเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความนิ่งนะครับและสามารถช่วยประคองเกมได้นะครับแต่ สิ่งที่ข้อเสียของติอาโก้เนี่ยก็คือเป็นการขาดพลังดุดันในจังหวะสุดท้ายนะครับ แล้วอีกคนนึงนะครับคนนี้ก็ไม่ไม่ต่างกันกับความน่ากลัวนะครับก็คือวาตาร่า นะครับวาตาร่าเนี่ยคือเป็นนักเตะที่จังหวะ speed เนี่ยหนีคู่แข่งเนี่ย ยังพอเร็วยังพอมีแววนะและสามารถ ใช้ความเร็วในการสร้างโอกาสได้อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าดีกว่านะครับ แล้วก็มีดัมการ์ดนะครับเอานี้ก็ฟอร์มไม่ได้แย่นะครับเป็นตัวรุกที่เด่นที่สุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสหลายครั้งนะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าภาพรวมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ทีมตอนนี้เนี่ยมีความพยายามนะที่จะเล่นเกมรุกแต่ ปัญหาหลักๆของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเนื่องจากตัวหลักแม่ง หายกันไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเมโมอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งพอมันหายไปเนี่ย แม่งยังขาดความเฉียบคมและการประสานงานที่แม่นยำในพื้นที่สุดท้ายนะครับส่วนเกมรับ นะครับแน่นอนว่าฟอร์มไม่ได้ดีนะครับถูกกดดันหนักจน โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่สามารถไปได้เท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่น เอ่อทางด้านของลูอิสพอตเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย อาจจะพยายามเติมเกมรุกบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีทีเด็ดอย่างชัดเจนอ่าหรือว่าจะเป็นคอรินนะครับฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกับเบิร์กนะครับแต่ว่า มันถ้าถ้ามองถึงเรื่องการดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเป็นรองคู่แข่ง นะครับนี่คือเรื่องของเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละยังเป็นจุดเสียนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าประมาทไม่ได้นะครับ ส่วนเชลซีของ เอ่อเรานะครับฮูสกอร์เนี่ยให้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูไปโรเบิร์ตซันเชสแบ็กซ้ายกูกูริยาแบ็กขวาลีเจมนะครับกองหลังคู่สองตัวเป็นโตซินอาดาบิโอโยคู่กับเทเวอร์ชาโรบา กองหลังมิดฟิลด์ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเอนโซคู่กับไกเซโดนะครับกลางลุกโอ้โหวันนี้ฮูสกอร์ให้เป็นโคพาเมอร์กลับมานะครับส่วนปีกซ้ายเป็นเนโต้ปีกขวาเป็นเอสเซวาลกองหน้าเป็นโชอาเปโดนะ เอ่อถ้าให้ผมมองนะครับว่าตำแหน่งไหนเนี่ย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะครับหรือว่า rotation นะครับผมมองว่าแบ็คขวานะเออหนึ่งเลยคือแบ็คขวาก็คือลีเจมเพราะว่า ลีเจมเนี่ยตอนไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับโอ้โหทำผลงานได้ดีมี assist ด้วยซึ่งเป็น assist ที่โคตรสวยเปิดอย่างงามนะครับซึ่ง อ่าโทมัสทูเคิลของทีมชาติอังกฤษเนี่ยให้ลีเจม ลงเป็นตัวจริงทั้งสองนัดนะครับซึ่งกว่าจะกลับมากว่าจะอะไรลีกแน่นอนปัญหาความเหนื่อยล้าอะไรพวกนี้มาเลเซียก็คงจะกลัวว่า ถ้าให้ลงติดต่อกันสัปดาห์หนึ่งลงสองเกมอย่างเงี้ยจะเจ็บหรือเปล่านะครับผมมองว่าอาจจะ rotation จังหวะ ไม่ใช่จังหวะอาจจะ rotation ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับอาจจะเอาเป็นมาโลกุสโตมาแทนก็ได้นะครับอันนี้เราต้องดูแต่ถ้า rotation เป็นมาโลกุสโตเนี่ยผมก็เชียร์นะเพราะว่า เสี่ยงอาการบาดเจ็บของลิเจมไงนะครับ แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะมีการ rotation ก็คือตำแหน่งของโคพาเมอร์นะครับแน่นอนโคพาเมอร์กลับมาแล้วนะครับเห็นในภาพฝึกซ้อมแล้วแต่เพียงแต่ว่า เออมันจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตนะครับอาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อยก็ได้เออโคพาเมอร์อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงหรืออาจจะโดนเปลี่ยนออกมา โดนเปลี่ยนเข้ามาตอนครึ่งหลังก็ได้ลงมาเปลี่ยนเกมอะไรแบบนี้แต่ผมมองว่าถ้าให้ยืนทั้งเกมเนี่ยไม่น่าไหว นะครับหรือไม่อาจจะเป็นเอสเซวา เปลี่ยนลงมาก็ได้หรือใครก็ได้นะครับเอสเอลอาจจะไปยืนตรงกลางก็ได้เอ้ยเอสเอลอาจจะไปยืนปีกขวาเหมือนเดิมชอเปโดอาจจะลงมาตรงกลางและกองหน้าก็ใส่มาร์คิวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่มาสกาเออนี่คือสองตำแหน่งที่ ผมมองว่าน่าจะ rotation นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะ นี่คือ preview ทั้งหมดทั้งมวลของเชลซีวันนี้นะครับแล้วปิดท้ายเนี่ยมีข่าวสั้นๆนะครับ เชลซีปิดดีลเอมานูเอล เอเมฮานะครับเตรียมย้ายเข้าสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอมานูเอล เอเมฮานะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งจากสโมสร อาร์ ซี ซาบุนะครับหรือว่า สโมสรลูกของเรานะครับ โดยกองหน้าชาวดัตช์วัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้เนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ เอเมฮาเนี่ยเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในซีซั่นล่าสุดนะ เจ้าตัวยิงไป สิบสี่ ประตูพร้อมทำกับ สาม แอสซิสต์ จากการลงเล่นเพียง ยี่สิบเจ็ด นัดในลีกเอิงนะครับจนได้รับยกการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่ตอนนี้เนี่ยน่าจับตามองที่สุดในยุโรปเวลานี้ เดี๋ยวนี้นะครับเชลซีมองว่าเป็นอีกการเสริมทัพระยะยาวที่บอร์ดบริหารเนี่ยมองไกลนะครับเพื่อสร้างแนวรุกที่แข็งแกร่งและต่อเนื่องสำหรับอนาคตของสโมสรนะครับซึ่ง เอ็มมานูเอล เอเมฮาเนี่ยเปิดใจเหตุผลที่เลือกเชลซีนะครับ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่า ผมสามารถเซ็นสัญญากับหลายสโมสรได้ที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซัมเมอร์นี้ก็ได้แต่โปรเจกต์โดยรวมของซาบูกและเชลซีเนี่ย มันทำให้ผมเชื่อมั่น ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการคือการพา เลซิ่งหรือว่าสตาร์บุกเนี่ยไปสู่เวทียุโรปให้ได้คำพูดนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นครับของเอเมฮาในระยะยาวที่ไม่ได้มองเพียงโอกาสในการลงเล่นแบบถ้วยใหญ่ทันทีอะไรประมาณนี้ แต่เจ้าตัวเลือกเส้นทางที่จะ สร้างความต่อเนื่องกับทั้งซาบุกซึ่งเป็นเครือข่ายของทอตโบลี่อยู่แล้วนะครับและกับเชลซีที่วางโครงสร้างทีมเพื่อต่อยอดเอเมฮาและสโมสรในอนาคตนะครับนี่คือ เอเมฮานะครับที่ย้ายมาแล้วนะครับก็ขอให้ปังๆแล้วกันนะครับสำหรับฤดูกาลหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ชนะแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย